โอ้ยลูกข่อยมาอีกแล้วอ๋อ you can say hi a little bit and then you got to go. สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แม่ผมด้วยนะครับ ให้ครอบครัวของผมด้วย ให้กำลังใจแม่ผมด้วยนะครับ แม่ผมทำวิดีโอมานานมาหลายร้อยวิดีโอแล้วนะครับ Subscribe หรือว่ายอดวิวคุณแม่ของผมยังไม่ขึ้นเลยนะครับ โอเค โอเค ลูกไปไปเดี๋ยวแม่จะทำเนี่ยค่ะ กว่าจะเสร็จ โอ้ย เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวแป๊บ เดี๋ยวขอปิดไว้แป๊บหนึ่งเนาะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน Hello everyone, welcome to เมียฝรั่ง Tukta Life in USA นะคะมื้อนี้ Tukta กสิมาแชร์ประสบการณ์การมาอเมริกาครั้งแรกของ Tukta เนาะค่ะว่า Tukta ได้เตรียมอีหยังมาบ้าง ได้เอาอีหยังมาแน่เนาะค่ะ เพื่อประสบการณ์นี้มันสิมีประโยชน์กับสายฝอหรือว่ากับท่านผู้ชายหรือว่ากับท่านผู้หญิงที่บ่แม่นสายฝอก็ตามเนาะการที่จะเตรียมของมาเมืองนอกเมืองนาอีหยังเป็นหลักสำคัญเนาะค่ะ โอเค เข้าเรื่องกันเลยเนาะค่ะกะเฮาบ่ต้องเว้าถึงแล้วนะคะเนาะพวกเอกสารทุกสิ่งทุกอย่างพาสปอร์ตบัตรประชาชน เอกสารทุกอย่างก็คือนั่นแน่นอนต้องเอามานำอยู่แล้วเนาะค่ะ อย่าลืม แต่ว่า Tukta สิมาเว้าถึงสิมาแนะนำก็คือมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ท่านผู้ชมอาจสิคิดบ่ฮอดอาจสิคิดบ่ถึงเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆนั่นเองเนาะค่ะตอนที่ Tukta สิมาอเมริกาใหม่ๆเนาะครั้งแรกเทื่อแรกเนาะสามี Tukta น่ะ บอก Tukta ว่า เธอบ่ต้องจำเป็นต้องเอานั่นเอานี่มาหลายมาเอาอยู่อเมริกาค่ะอยู่อเมริกามีทุกสิ่งทุกอย่างเนาะนั่นล่ะค่ะ Tukta ก็เชื่อสามีขนแต่เสื้อผ้ามาท่านผู้ชมเอ้ยบัดมาบัดที่นี่ มันก็มีทุกอย่างอีหลีค่ะ แต่ว่าเฮาต้องออเดอร์เอาคือเก่าเฮาต้องสั่งเอานำออนไลน์คือเก่าแล้วเฮาก็ต้องไปหาเอาคือเก่าเนาะโอเคค่ะTukta ก็เลยสิมาบอกให้ฟังก่อนว่า สิบอกไว้เลยว่าสิ่งแรกคุณเอามานำได้ยิ่งดีเนาะก็คือพวกเครื่องครัวทำอาหารนะคะที่เป็นพวกอาหารแห้งที่พวกที่คุณมักนั่นแหละค่ะอาหารแห้งอาหารไทย พวกเป็นซองรสดีจังสันจังสี่ ผงแหนมหรือว่าอีหยังกะซามคุณมักอีหยังที่เป็นซองเป็นกระป๋องปลากระป๋องแห้งที่มันเบาๆแน่เนาะค่ะเนาะคือของแห้งที่มันเบาที่ท่านผู้ชมคิดว่าท่านผู้ชมชอบขนมานำเลยค่ะขนใดก็ขนมาเลยเนาะเนี่ยก็คืออาหารการกินของอาหารการกินเนาะค่ะ แล้วก็อีกอย่างเนาะค่ะเนาะก็เป็นพวกของใช้พวกแต่งโตเนาะค่ะ พวกแต่งตัวแต่งหน้าถ้าเฮามีครีมหรือว่ามียี่ห้ออีหยังที่เฮาใช้เป็นประจำของเฮาอยู่แล้ว ที่ท่านคิดว่าอยู่เมืองนอกมันอาจสิบ่มี โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ของเมืองไทย ให้ขนมานำเลยค่ะ โอเคเนาะค่ะเนาะลูก Tukta ก็มากวนอีกก็ต่อเลยเนาะค่ะเนาะพวกอาหารแห้งอาหารซองนะคะที่เอามาได้ก็เอามาเลย แล้วอีกอย่าง Tukta ขอแนะนำเนาะค่ะ เสื้อผ้า ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมท่านใดที่มักพวกของแบรนด์เนมให้มาซื้อเอาอยู่เมืองนอกเด้อค่ะ Tukta คิดว่าสิได้ราคาถูกกว่าเพราะว่าอันนี้ Tukta ฟังมาหลายๆท่านที่อยู่เมืองไทยแล้ว ของแบรนด์เนมบ่ว่าสิเป็นพวกกระเป๋าเสื้อผ้ารองเท้าอยู่เมืองนอกสิได้ราคาถูกกว่าเพราะว่าหยังที่สิได้ราคาถูก เพราะเขาสิ on sale เพราะเขาสิ clean เขาสิโละประมาณนี้เนาะค่ะ เพราะว่าอยู่นี่ถ้าของหมดอายุอีหยังเขาก็สิโละของหมดอายุนี่ก็คือว่าบ่แม่นว่าของใส่บ่ได้แล้ว เพียงแต่ว่าป้ายราคาป้ายสินค้าหรือว่าผลิตภัณฑ์ของเขามันมีกำหนดเขตเท่านี้เท่านี้ปีที่จะต้องขายจากปีนี้ถึงปีนี้ของบ่ได้หมดราคาเด้อค่ะบ่แม่นของกินของใส่ก็คือใส่ได้อยู่นะคะ นั่นล่ะสำหรับท่านที่บ่ได้ชอบของแบรนด์เนมหรือว่าอีหยังถ้าอยากเอาเสื้อผ้ามานำแต่เมืองไทยก็เอามาได้ค่ะอ่ะเอาลูกลูกพอแล้วพอแล้ว don't do that เดี๋ยวนะคะ โอเค เดี๋ยวขอปิดไว้แป๊บนึง ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ คลิปนี้วิดีโอนี้มันสิจบเป็นบ่น้อท่านผู้ชมเอ้ย นั่นล่ะค่ะ พวกเสื้อผ้าถ้าท่านใดที่บ่ได้ว่าสนใจเรื่องกับพวกแบรนด์เนมแบรนด์หยังเนาะค่ะเนาะกะมาซื้อเอาอยู่เมืองนอกก็ได้เด้อค่ะบ่จำเป็นที่ว่าต้องเอามาหลายๆเนาะอันนี้ก็แล้วแต่ Tukta หอเนี่ยตัวอย่างของ Tukta ค่ะ หอบมาตั้งแต่เมืองไทยบางอย่างหลายเสื้อผ้าผลปรากฏว่า มาเจออาหารฝรั่งค่ะ มาเจออาหารฝรั่งท่านผู้ชม จากไซส์ S หรือบางคนใส่ XS ตอนนี้ Tukta ต้องมาเปลี่ยนเป็น XXL ค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมคนใดที่สามารถรักษาหุ่นเจ้าของไว้คือเก่ากะเอามาจากเมืองไทยหลายๆก็ได้ค่ะ แต่ว่าสำหรับ Tukta ขอแนะนำว่าบ่จำเป็นต้องเอามาหลายเสื้อผ้าเนาะค่ะ เพราะว่าอยู่นี่มันมีของแบรนด์เนมหลายแล้วเราก็ซื้อได้ราคาถูกมากเนาะค่ะ โอเคอาแต่กระเป๋าเรื่องกระเป๋าแบรนด์เนมเนาะค่ะ ท่านใดที่มักกะมาซื้อเอาอยู่เมืองนอกได้เลยค่ะ มันสิได้ราคาโอเคกว่ากันได้ราคาถูกกว่าอยู่เมืองไทยเนาะอันนี้สำหรับคนที่มักแบรนด์เด้อค่ะ ถ้าท่านใดที่บ่มักแบรนด์
ก็เอามานำก็ได้เด้อค่ะ แต่ว่าบ่ต้องเอามาหลายใบ เอามาเฉพาะใบที่ใช้อยู่ก็พอค่ะ เพราะอยู่เมืองนอกกระเป๋าก็มีหลายเยอะแยะมากมายคือกัน
เราก็อีกอย่างหนึ่งเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเด้อค่ะบ่อยากเอามาก็บ่เป็นหยัง แต่ว่าเพียงแต่ Tukta เอามาแนะนำเนาะ เพราะว่าตอน Tukta มาอเมริกาใหม่ๆ Tukta บ่ได้ขนอีหยังมาเลยค่ะ เอาแต่เสื้อผ้ามาล้วนๆท่านผู้ชม ของกินอีหยังก็บ่ได้เอามา เพราะว่าเชื่อคำสามีเว้าเนาะ เชื่อคำสามีบอก โอเคค่ะ เดี๋ยวหลักๆนี่เลย อันนี้สำหรับถึงท่านผู้ชมหรือว่าเพื่อนๆที่เขามารับชมสิบ่ได้มาอยู่เมืองนอกแบบถาวรแค่มาอยู่อาจ10 เดือนหรือว่า3 เดือนกะน่าสิเอาของที่ Tukta แนะนำเนี่ยค่ะ เอามานำเด้อค่ะ มันสิได้สะดวกสบายกับท่านนำเล่าล่าสุดที่ Tukta สิบอกเลยเนาะค่ะ อันนี้ขาดบ่ได้บ่ว่าสิเป็นสายฝอหรือว่าผู้หญิงท่านผู้หญิงผู้ชายที่สิมาเมืองนอกสิมาในการท่องเที่ยว หรือว่าสิมาในการเฮ็ดงานเนาะค่ะ ขาดบ่ได้เลยอันนี้ โดยเฉพาะท่านใดที่บ่ท่านพร้อมสิมีลูกเนาะค่ะเนาะท่านหญิงหรือว่าท่านชายที่บ่ท่านพร้อมสิมีลูก ขาดบ่ได้เลยค่ะท่านผู้หญิงค่ะยาคุมค่ะยาคุมยาคุมเอามานำเด้อค่ะยาสิลืมแท้ๆยาคุม ถ้าเกิดว่าคุณบ่ท่านพร้อมสิมีเจ้าตัวน้อยเนาะค่ะเนาะกะให้พกยาคุมมานำเพราะว่าอยู่เมืองนอก Tukta คิดว่า ทุกประเทศอยู่เมืองนอก คุณต้องได้ไปหาหมอแล้วก็ต้องได้รับใบเซ็นรับรองจากหมอจากแพทย์ก่อนแล้วคุณจังสิได้ไปเอายาคุมนั่นมากินเนาะค่ะ อันนี้ก็เตือนไว้เด้อค่ะเพราะว่า
เสียเวลาเดะค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าคุณชอบยี่ห้อนั้นหรือแบบนั้น ให้เอามาได้หลายเอามาไว้เป็นปีเลยค่ะ ประมาณนี้เนาะเอามาไว้กาว่าเฮาอยู่ได้จนกว่าเฮาสิกลับเมืองไทยใหม่ หรือว่าเอามาจนกว่าเฮาสามารถสิสั่งของมาจากเมืองไทยได้ประมาณนี้เนาะก็ต้องคิดเบิ่งเด้อค่ะเฮาก็สั่งมานำออนไลน์สั่งหยังมาได้อยู่แต่ว่าก็คิดเบิ่งค่าไปรษณีย์ค่านั่นค่านี่มันสิเพิ่มขึ้นมันสิแพงขึ้นเด้อค่ะ ถ้าเกิดว่าเอามานำได้ก็เอามาเด้อค่ะยาคุมหรือว่าพวกอาหารแห้งที่ Tukta แนะนำไปเนาะแล้วก็ท่านชายเนาะค่ะเนาะท่านชายนี่บ่มีหยังน่ากังวลบ่มีหยังน่าสนใจ <laughs> หมายถึงว่าบ่มีหยังน่ากังวลนำเนาะค่ะเนาะอันนี้ Tukta ก็เอามาแนะนำสำหรับทุกท่านที่สิมาเที่ยวหรือว่าสิมาอยู่หรือว่าสิมาอยู่ถาวรหรือบ่อยู่ถาวรนะคะให้เอามานำสิดีที่สุดเนาะค่ะท่านชายกะคงสิบ่มีอีหยังมากมายเนาะนอกจากถุงยางอนามัยเนาะค่ะเนาะสำหรับท่านที่บ่ทันพร้อมที่มีตัวน้อยเนาะค่ะ หรือว่าบางท่านมาเพื่อเวเคชั่นมาแบบอันนั้นอันนี้เนาะค่ะเนาะหรือบางท่านคิดว่ามาเพื่อที่จะเอาลูก อันนี้ก็ขอบอกเด้อค่ะ ท่านใดที่มาเพื่อที่จะเอาลูกบ่จำเป็นต้องพกยาคุมหรือบ่จำเป็นต้องซื้อถุงอนามัยก็ได้เนาะถุงยางอนามัยเนาะแต่ที่ Tukta เอามาแนะนำมื้อนี้ก็คือสำหรับท่านที่ มาเมืองนอกสิมาในการสิมาในด้วยสาเหตุว่าสิมาเที่ยวสิมาอีหยังกะซาม ถ้าเกิดว่าท่านพร้อมยาคุมพกมานำถ้าบ่อยากยุ่งยากที่หลังเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็แล้วแต่มุมมองของท่านผู้ชมเด้อค่ะ แต่ว่า Tukta ก็เอามาแนะนำนี่แหละเพราะว่ายาคุมมันก็บ่ได้ไปหาซื้อง่ายๆ คืออยู่บ้านเฮาเนาะค่ะ มันต้องมีใบรับรองแพทย์อีหยังประมาณนี้เฮาต้องไปหาหมอตรวจเช็คนั่นนี่เราก็ต้องมารอใบสั่งยาเราก็ต้องไปเอายาอยู่หมองนั้นหมองนี้มันสิยุ่งยากเสียเวลา แล้วถ้าเกิดว่าเฮาคิดว่ามันบ่เป็นหยังเฮาสั่งมาจากบ้าน มันก็สิได้เสียค่าไปสนอกไปรษณีย์แล้วก็รอเวลาอีก เดี๋ยวนี้ยิ่งรอนานค่ะ3อาทิตย์หรือ1เดือนจังสิได้ของเนาะอันนี้ก็แล้วแต่เด้อสำหรับอยู่อเมริกาเนาะก็ประมาณ3อาทิตย์อีหยังประมาณนี้อยู่อย่างด่วนก็2อาทิตย์หรือ3อาทิตย์เนาะ การเรื่องนี้ Tukta ก็ขอจบไว้แค่นี้เนาะที่เอามาเว้าเรื่องยาคุมหรือเรื่องถุงยางอนามัยบ่ได้อย่าคิดว่าเป็นเรื่องที่น่ารังเกียจที่ อย่าคิดว่าเป็นเรื่องที่ ว่าน่าเสียมาเว้า Tukta คิดว่ามันเป็นเรื่องน่าเสียมาแชร์มากกว่าเนาะค่ะเพราะว่า Tukta เห็นหลายๆท่านมีปัญหาเรื่องการลืมเอายาคุมมานำประมาณนี้เนาะต้องเสียเวลานั่นนี่หลายๆสิ่งหลายๆหลายๆอย่าง Tukta ก็คือกันค่ะ Tukta เอามาแค่กินกับเดือนที่แล้วคือที่ Tukta มีอยู่เมืองไทยไว้นะคะ Tukta ก็เอามาซ้ำนั่นล่ะก็ยังดีที่ Tukta คิดพ้อเอามานำเนาะนั่นล่ะบาดที่นี่มันเมิด Tukta ก็ต้องแบบได้ไปหาหมอจังสันจังซี่เพราะว่าเชื่อคำสามีอาหารแห้งอาหารไทยพวกผงนั่นผงนี่รสดอกรสดีกับบ่มีสิใส่นำเขา เพราะเชื่อสามีค่ะ ทางที่ดีให้ท่านคิดเบิ่งให้รอบคอบก่อนว่าเสียวอีหยังมาแต่โดยมาก ท่านบางท่านอาจสิลืมเรื่องยาคุมนี่แหละค่ะ Tukta ก็เลยเอามาเน้นๆเรื่องยาคุมเนาะค่ะเนาะโอเคค่ะ Tukta ก็ขอจบคลิปขอจบวิดีโอนี้ไว้ซ้ำนี้เนาะค่ะเนาะจังใดเฮาก็มาพ้อกันในคลิปหน้าว่า Tukta นะคะเสียเรื่องอิหยังมานำเสนอเสียเรื่องอิหยังมาแชร์แน่โอเคค่ะขอให้ทุกท่านจงมีทุกความสุขความเจริญนอนๆไปด้วยเจอกันในคลิปหน้าวิดีโอหน้าเด้อค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ say บ๊ายบายลูกวิดีโอจบพอดีเลยบ๊ายบาย โชคดีเลยวิดีโอจบบ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย บ๊ายบายครับจะปิดแม่จะปิดกล้องละ เอามากวนแม่ทำไมก็ปิดกล้องไปเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่ผมด้วยนะครับ ครับบ๊ายบายครับ
สวัสดีครับ
นี่นะคะ ถ้าไม่อยากมีตัวน้อยเร็วๆนะคะ หรือว่าท่านไหนที่อยากมีตัวน้อยก็ไม่ต้องเอายาคุมกับถุงยางอนามัยมาก็ได้นะคะ <laughs> ส่วนท่านไหนที่อยากมีตัวน้อยก็ไม่ต้องพกมานะคะ